สวัสดีค่ะนะฮะวันนี้เราจะมารีวิวการทำมาม่าภูเขาไฟนะคะ
มาม่าไข่ภูเขาไฟ
มาม่าไข่ภูเขาไฟค่ะจากเพจใครสอนให้โพสต์รูปของกินตอนดึกนะฮะโดยการโดยคุณกฤษณรักษ์พุทธยกุล
ใช่ ใช่ครับคุณอะไร ใช่เจ้าของสูตรเรียกว่ารูปนี้เนี่ย
อ่า
damage แรงมากทุกคนแช่ร์แล้วก็แบบ
ใช น่ากินมากเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกัน
เออ มาม่าสองห่อไข่สองฟองแล้วก็
มะนาวต้มน้ำก่อน
ให้เดือดก่อน เดี๋ยวรอน้ำเดือดสักครู่ผ่านไป
เวลา ตอนนี้น้ำก็เดือดแล้ว
น้ำเดือดแล้ว
ก่อนอื่นจะมาลวกมาม่ากันก่อนใช่ไหม
ใช่เอาเส้นใส่
เดี๋ยวลวกมาม่าก่อน
อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบเลยว่าชอบแบบเส้นนุ่มเส้นเหนียวเส้นแบบไหนหรือเละๆบางคนก็ชอบแบบว่า บี้ให้มัน
เทเศษได้ไหม
เละๆใส่เศษไปด้วยก็ได้ ลวกสักพัก
แกทำไมเล็กแฮเว่นมันไม่มีช่องที่แบบที่พักหลายคนแล้ววะ
เอาเหรอ
กูไปเปิดในเว็บว่าเออมันหายไปแล้วอะ
ไม่งั้นก็ไปที่อื่นแล้วล่ะ
กูโทรไปถามมาดีพรุ่งนี้ว่า
ใส่เครื่องปรุงไปเลยในนี้ เราปรุงแยก จะใส่มะนาวเล็กน้อย
เล็กน้อยหรือเยอะ
เพิ่มความ ใส่หมดนั่นแหละชิ้นหนึ่ง <laughs> เพื่อความ เปรี้ยวมากขึ้น
คนให้เข้ากัน
เดี๋ยวเราตอกไข่สองฟอง
ตอกไปเลยไหมหรือตอกแยก
ตอกแยก
ต้องคนไหม
ก็น้ำเนี่ยน้ำเดือดๆอย่างนี้เลย
อือฮึ
ตรงนี้ก็ตีหน่อย
อยากตีให้
อ่ะตีตีตี
ตีหน่อยให้ตีให้ให้ไม่ให้เหมือนไข่เจียวเลยไหม
ใช่
ตีเลย
อ่ะเท คน ต้องคนเลยนะไม่งั้นมันจะ
นี่
มันจะไม่
ไอ้ไอ้เคยซิ
มันจะไม่แตก
เคยดูรอบนึงคลิปอันนึง ไม่เคยดูของตัวเอง ไม่เลย
เห็นไหมจะออกมาเป็นลักษณะเนี้ย
ไอ้เหี้ย กล้องเนี่ย ไอ้
อ่ะ
วิญญาณลบ
อ่ะพอเริ่มงวดแล้วก็ตักมา
ตักราดใส่มาม่า
มาเป็นพันทิปเลย
เอามาม่าไข่ภูเขาไฟ แต่ไข่มันน้อยไปหน่อยต้องแบบสามฟองกำลังดี
เรียนเลย แต่ว่าเราก็จะไปนะพรุ่งนี้แล้วเดี๋ยวเราก็จะไม่ได้เรียนแล้ว
ไปตั้งแต่เช้าเลยปะ
ไป